ถ้าทุกท่านแสดงตนเรียบร้อยนะครับเชิญแสดงตนครับ อยากให้ผมได้แท้จริงนะของท่านเข้ามาแล้ว ท่านแสดงตน ครับคนแสดงตนเรียบร้อยแล้วส่งผลแสดงตนครับ ท่านสมาชิกแสดงตนทั้งสิ้น406ท่านครบองค์ประชุมนะครับ ครับต่อไปผมจะขอท่านสมาชิกได้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนนะครับ ถ้าท่านสมาชิกท่านใดเห็นด้วยกับร่าง ของกรรมาธิการที่ไม่มีการแก้ไข ท่านกดปุ่มเห็นด้วย ถ้าท่านสมาชิกท่านใดเห็นด้วยกับ กรรมาธิการหรือว่าผู้ที่แปรยตินะครับท่านกดปุ่มเห็นด้วยถ้าท่านไม่ประสงค์จะลงคะแนนท่านกดปุ่ม ไม่ ออกเสียงนะครับ เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้น ทุกท่านลงมติได้ครับ
อย่างนี้ประเทศมันจะหาความยุติธรรมได้จากที่ไหนครับในเมื่อคุณไปเข้าข้างพรรคประชาธิปัตย์อย่างออกนอกหน้าอย่างนี้เนี่ยคุณต้องตอบนะครับ ผมกล่าวหาคุณครับผมมีสิทธิ์กล่าวหาคุณเพราะผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตัวเอง ประการที่สองนี่นะครับ คุณบอกว่าการเสียบบัตรแทนกันเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญครับปกติกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาแบ่งเป็นหลายขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือรวบรวมพยานหลักฐานตั้งนะฮะตั้งสำนวนขึ้นก็คืออยู่ในชั้นตำรวจสมมติมีใครนี่นะครับถูกทำร้ายร่างกายถูกปล้นอะไรเงี้ยต้องไปแจ้งความบันทึกประจำวันก่อน แล้วบันทึกประจำวันเนี่ยตำรวจยังต้องซักไซ้ไล่เรียงและต้องเอาหลักฐานอะไรต่างมาตรวจสอบนะครับแล้วก็ตั้งเป็นสำนวนและให้ผู้กำกับดูนะฮะหรือสารวัตรสืบสวนสอบสวนเขาลงนาม พอผ่านตำรวจเนี่ยต้องไปผ่านชั้นอัยการอีกทีอัยการต้องไปดูอีกทีนะครับว่าสำนวนที่ตำรวจส่งมาเนี่ยมันรอบคอบรัดกุมและมีหลักฐานมั่นคงหรือเปล่า จึงจะทำความเห็นว่าส่งฟ้องต่อศาลหรือเปล่า คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญมาทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนตั้งแต่ชั้นแรกเลยคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงศาลรัฐธรรมนูญ คือลงมาสืบสวนสอบสวนเลยเมื่อกี้เนี่ยบอกชื่อคนด้วยนะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วสสคนนั้นมันพกหลายบัตรและสสคนนั้นเสียบบัตรหลายทีเป็นการ ประพฤติไม่ชอบตามรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าสสคนหนึ่งจะมีบัตรใบหนึ่งและใช้ สิทธิ์ได้เพียงครั้งเดียวแต่นี่เขาบรรยายละเอียดเลย เป็นที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญมาทำหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนศาลรัฐธรรมนูญมาทำหน้าที่ในชั้นตำรวจศาลรัฐธรรมนูญมาทำหน้าที่ในชั้นอัยการที่จริงเนี่ยเรื่องในการสืบสวนสอบสวนเป็นหน้าที่ของรัฐสภาโดยเฉพาะเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภาและเป็นหน้าที่ของรองประธานรัฐสภาในการที่ไปสืบสวนสอบสวนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมีมูลความจริงหรือเปล่าศาลรัฐธรรมนูญรู้ได้ยังไงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นจริงศาลรัฐธรรมนูญรู้ได้ยังไงครับคุณตัดสินได้ยังไงครับ เพราะว่าเนี่ยลำพังเพียงภาพถ่ายไม่ได้นะครับ แล้วมันไม่ได้ระบุวันที่ด้วย ผมดูภาพถ่ายนั้นแล้วเนี่ยไปถ่ายวันไหนก็ได้นะพี่น้องไปถ่ายวันไหนก็ได้และอาจจะเปลี่ยนตัวละครก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวละครพรรคประชาธิปัตย์ทำเองก็ได้ และศาลรัฐธรรมนูญมาวินิจฉัยว่าพวกเราผิดได้ยังไงวะเนี่ย คุณมาทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนด้วยตัวเองได้ยังไงคุณก้าวล่วงมาในรัฐสภาแล้วนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภาจะไปสืบสวนสอบสวนก่อนอื่นต้องไปตรวจสอบก่อนว่าพยานหลักฐานที่พรรคประชาธิปัตย์ถ่ายมาจริงหรือเท็จ หรือพวกเขาเล่นละครกันเองหรือเปล่า นะฮะเป็นไม่ได้ครับที่พรรคประชาธิปัตย์เอาคนของเขามานั่งแล้วก็ถ่ายจากข้างบนมาก็ได้ และศาลรัฐธรรมนูญไปตัดสินได้ยังไงคุณตัดสู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ส่งมาเนี่ยเป็นความจริงศาลรัฐธรรมนูญคุณยังไม่ได้บอกเลยนะครับว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเสนอมาเนี่ยเป็นความจริงได้อย่างไรคุณตรวจสอบแล้วเหรอครับ ผมเห็นศาลรัฐธรรมนูญอ้างอยู่คนหนึ่งอะรังสิมารอดรัศมี ผมก็เลยสงสัยว่ารังสิมารอดรัศมีไปมีอำนาจอิทธิพลเหนือศาลรัฐธรรมนูญได้อย่างไรครับอย่างนี้อัปยศอดสูจริงๆเลยนะครับศาลรัฐธรรมนูญผมสงสัยครับ คุณอ้างรังสิมารอดรัศมีคนเดียวอ่ะแล้วสรุปเลยว่ามีการเสียบจริงดังนั้นก็เลยผิดจริง ที่จริงเรื่องนี้นะผมก็ไม่เชื่อนะครับ ผมคิดของผมเองว่าพรรคประชาธิปัตย์นี่เป็นปรปักษ์ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะใส่ร้ายป้ายสีพรรคเพื่อไทยทุกเรื่องแม้แต่เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมันก็หยิบยกขึ้นมาเป็นเรื่องจนได้มันใส่ร้ายป้ายสีทุกเม็ด แล้วก็สัมมหาอะไรกับการที่จะไปสร้างละครว่าเราเสียบบัตรแทนกันพรรคประชาธิปัตย์ทำได้สบายๆอยู่แล้วใช่หรือเปล่าครับ เรื่องนี้ก็เป็นการสะท้อนออกชัดเจนนะศาลรัฐธรรมนูญครับผมกล่าวหาคุณเลยครับว่าคุณกระทำการในสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับสถาบันศาลรัฐธรรมนูญคุณลดตัวลงมาต่ำมาเป็นเพียงเจ้าหน้าที่พนักงานสืบสวนสอบสวนและคุณลดตัวลงมาต่ำชั้นไปฟังคำให้การของรังสิมารอดรัศมีเพียงคนเดียวและคุณก็มาวินิจฉัยเลยเหรอ เอาอย่างนี้ดีไหมศาลรัฐธรรมนูญเชิญรังสิมารอดรัศมีมาเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยดีไหมครับศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องนี้เป็นหน้าที่เป็นอำนาจเป็นภารกิจของรัฐสภาไปสืบสวนสอบสวนว่าภาพที่พรรคประชาธิปัตย์มันใส่ร้ายป้ายสีนี่จริงหรือเท็จไอ้นี่ศาลรัฐธรรมนูญนี่ตีขุมมาเลยว่าเราผิดจริง นะครับแล้วก็นำไปสู่ข้อวินิจฉัยของเขาดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญครับผมไม่สามารถที่จะเห็นด้วยกับท่านได้นะแม้ท่านจะบอกว่าคำวินิจฉัยของท่านเด็ดขาดแล้วก็ผูกพันแต่ผมขอเห็นแย้งกับความเห็นของท่านทั้ง4ประเด็นทุกตัวอักษรเลยครับ เห็นแย้งครับผมไม่ยอมรับครับ แม้จะผูกพันผมก็ตาม ข้อที่
วงเล็บ3วิธีการในการแสดงตนและลงมติในการพิจารณายติขอแก้ไขเพิ่มเติมร่างรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภาชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ เมื่อพิจารณาหลักการสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาแบบมีผู้แทนแล้ว จะเห็นว่าสมาชิกรัฐสภานับว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อระบบนี้เป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากบุคคลเหล่านี้มีฐานะเป็นผู้แทนของปวงชนที่รับการเลือกตั้งโดยประชาชนหรือได้รับการสรรหาให้เข้าไปใช้อำนาจนิติบัญญัติทางรัฐสภาแทนประชาชน อย่างไรก็ดีภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 มาตรา 122 ได้บัญญัติเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างชัดแจ้งว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย โดยไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอาณัติมอบหมายหรือความครอบงำใดๆและต้องปฏิบัติหน้าที่โดยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของปวงชนชาวไทยโดยปราศจากการขัดกัน แห่งผลประโยชน์อีกทั้งต้องแบบให้เป็นไปตามหลักนิติธรรมตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 3 วรรค 2ที่ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภา คณะรัฐมนตรีศาลรวมทั้งองค์กรตามรัฐธรรมนูญและหน่วยงานของรัฐต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรมส่วนการใช้อำนาจของสมาชิกรัฐสภาในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทยซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงนั้น รัฐธรรมนูญมาตรา 126 วรรค 3 ได้กำหนดหลักการสำคัญประการหนึ่งเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการตรากฎหมายไว้ว่า สมาชิกรัฐสภาคนหนึ่งย่อมมีเสียงหนึ่งในการออกเสียงลงคะแนนเว้นแต่ถ้ามีคะแนนเสียงเท่ากันก็ให้ประธานในที่ประชุมออกเสียงเพิ่มขึ้นอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงชี้ขาด ย่อมเป็นที่เข้าใจได้ว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภานั้น การแสดงตัวในการออกเสียงลงคะแนนถือเป็นเรื่องเฉพาะตัวของสมาชิกรัฐสภาแต่ละคน ที่จะต้องมาแสดงตนในการประชุมเพื่อพิจารณายติต่างๆแต่ละครั้งด้วยตนเองและในการนี้ย่อมมีสิทธิออกเสียงลงคะแนนในแต่ละเรื่องได้เพียงครั้งละหนึ่งเสียงเท่านั้น การกระทำใดที่มีผลให้การลงคะแนนผิดไปจากความเป็นจริงกรณีย่อมไม่ชอบด้วยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ พิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้ ผู้ร้องมีประจักษ์พยาน ผู้เห็นเหตุการณ์มาเบิกความพร้อมทั้งพยานหลักฐานสำคัญคือแผ่นวีดีทัศน์ที่บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่มีการกระทำดังกล่าวถึง3ตอนที่นำมาแสดงเห็นว่ามีสมาชิกรัฐสภาบางคนใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์แสดงตนและลงมติแทนผู้อื่น ในเครื่องออกเสียงลงคะแนนระหว่างที่มีการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งในการนี้นางสาวรังสิมารอดรัศมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพยานบุคคลของผู้ร้องที่2และที่4ได้เบิกความประกอบคลิปวิดีทัศน์รวม3ตอนเพื่อยืนยันว่าในขณะนั้น ได้มีบุคคลตามที่ปรากฏในคลิปวิดีทัศน์กระทำการใช้บัตรแสดงตน อิเล็กทรอนิกส์ใส่เข้าไปในเครื่องออกเสียงลงคะแนนและกดปุ่มเพื่อแสดงตนและลงมติคราวละหลายใบซึ่งขัดแย้งกับหลักการและวิธีการที่ถูกต้องในเรื่องนี้ตามคำเบิกความของนางอัจฉราจูยุนยงผู้บังคับบัญชากลุ่มงานโสตทัศนูปกรณ์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่ให้การไว้ว่า โดยปกติแล้วบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ยืนยันหรือแสดงตนในการนับองค์ประชุมและลงคะแนนของสมาชิกรัฐสภานั้น จะมีประจำตัวคนละ1ใบและมีบัตรสำรองอีกคนละ1ใบซึ่งเก็บรักษาไว้ที่เจ้าหน้าที่ กรณีสมาชิกรัฐสภาไม่ได้นำบัตรประจำตัวมาประกอบกับเสียงที่ปรากฏในคลิปวิดีทัศน์ขณะกระทำการดังกล่าวก็สอดคล้องกับเสียงที่ปรากฏในแผ่นวิดีทัศน์บันทึกถ่ายทอดสดการประชุมรัฐสภาและรายงานการประชุมรัฐสภาซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาเดียวกันกับที่มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณายติร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภาที่ระบุไว้ในคำร้อง ซึ่งเป็นพยานหลักฐานที่เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรส่งให้แก่ศาลรัฐธรรมนูญอีกทั้งในการไต่สวนพยานบุคคลเลขาธิการสภาซึ่งได้ดูและฟังภาพและเสียงในคลิปวิดีทัศน์นั้นแล้วได้เบิกความว่า จำได้ว่าเป็นเสียงของรองประธานรัฐสภาซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมในขณะนั้นประกอบกับนางสาวรังสิมารอดสมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะพยานบุคคลของผู้ร้องที่2และที่4ซึ่งเบิกความประกอบภาพถ่ายที่ปรากฏในคลิปวิดีทัศน์ที่ผู้ร้องที่2ยื่นต่อศาลชี้เห็นว่าผู้ถูกร้องที่162ซึ่งเป็นสมาชิกรัฐสภาได้ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์แสดงตนและออกเสียงลงคะแนนคราวละหลายใบหมุนเวียนใส่เข้าไปในเครื่องอ่านบัตรและกดปุ่มแสดงตนติดต่อกันหลายครั้ง นอกจากนี้พยานบุคคลปากนี้ยังได้เบิกความยันข้อจริงว่าสามารถจดจำผู้ถูกร้องรายนี้ได้ เป็นอย่างดีโดยไม่มีเหตุโกรธเคืองกันเป็นการส่วนตัวกันแต่อย่างใดและหลังจากที่พยานร้องเรียนเรื่องนี้แล้วก็ยังคงทักทายกันเป็นปกติเนื่องจากตนเป็นสมาชิกรัฐสภาเป็นเวลา10 ปีได้ติดตามตรวจสอบและร้องเรียนเรื่องการใช้บัตรแสดงตนและออกเสียงลงคะแนนแทนกันมาโดยตลอด โดยเฉพาะพฤติกรรมของนายนริศรทองธิราชกระทั่ง ถึงกับใช้ให้คนของตนคอยถ่ายภาพและวิดีทัศน์เพื่อให้ได้มาซึ่งพยานหลักฐานประกอบการร้องเรียนและเมื่อพิจารณาจาก ภาพถ่ายที่พยานนำสืบต่อศาลก็เห็นภาพบุคคลปรากฏใบหน้าด้านข้างซึ่งสามารถยืนยันได้ว่าเป็นนายนริศรทองธิราชผู้ถูกร้องที่162ซึ่งสวมสูทสีเดียวกันกับภาพที่ปรากฏในคลิปวิดีทัศน์ที่ถือบัตรแสดงตนและลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ไว้ในมือจำนวนหนึ่งซึ่งมากกว่า2บัตร เกินกว่าจำนวนบัตรแสดงตนที่สมาชิกรัฐสภาคนหนึ่งจะพึงมีได้ และยังใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ดังกล่าวใส่เข้าออกในช่องอ่านบัตรพร้อมกดปุ่มบนเครื่องอ่านต่อเนื่องกันทุกบัตรเห็นได้ว่าการกระทำเช่นนี้มีลักษณะที่ผิดปกติวิสัย และการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาในการใช้บัตรแสดงตนและออกเสียงลงคะแนนในระบบอิเล็กทรอนิกส์หลายใบ จากการรับฟังพยานหลักฐานและการเบิกความในชั้นการพิจารณาไต่สวนคำร้อง เป็นเรื่องที่แจ้งชัดทั้งภาพวิดีทัศน์และประจักษ์พยานที่มาเบิกความประกอบการถ่ายทอดการประชุมรัฐสภาในระหว่างที่มีการออกเสียงลงมติร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับที่มาของวุฒิสมาชิกว่า มีสมาชิกรัฐสภาหลายราย มิได้มาออกเสียงลงมติในที่ประชุมรัฐสภา ในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ แต่ได้มอบให้สมาชิกรัฐสภาบางรายใช้สิทธิออกเสียงลงคะแนนแทนในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม การดำเนินการดังกล่าวนอกจากจะเป็นการละเมิดหลักการพื้นฐานของการเป็นสมาชิกรัฐสภาซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ซึ่งจะต้องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือการครอบงำใดๆ และต้องปฏิบัติด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของปวงชนชาวไทยโดยปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์ตามบทบัญญัติมาตรา 122 รัฐธรรมนูญแล้ว ยังขัดต่อข้อบังคับการประชุมของรัฐสภาขัดต่อหลักความซื่อสัตย์สุจริต ที่สมาชิกรัฐสภาได้ปฏิญาณตนไว้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 123 และขัดต่อหลักการ ออกเสียงลงคะแนนตามบทบัญญัติมาตรา 126 วรรค 3 ที่ให้สมาชิกคนหนึ่งมีเพียงเสียง หนึ่งเสียงในการออกเสียงลงคะแนนมีผลทำให้การออกเสียงลงคะแนนของรัฐสภาในการประชุมนั้นๆเป็นการออกเสียงลงคะแนนที่ทุจริตไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่แท้จริงของปวงชนชาวไทย เนื่องจาก มาจากกระบวนการลงคะแนนเสียงที่ไม่ชอบขัดต่อข้อบังคับการประชุมรัฐสภาและขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่ได้ระบุมาแล้วข้างต้นมิอาจถือว่าเป็นมติที่ชอบของรัฐสภาในกระบวนการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ปัญหาที่ต้องพิจารณาเป็นที่